สวัสดีค่ะ วันนี้เอ่อมา พูดสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะคะ ที่ทำให้เอ่อ ตัวเราเองฉลาดแล้วก็เก่งขึ้นนะคะ มีเคล็ดลับอยู่ สาม ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ เราพูดกับตัวเองบอกกับตัวเองเสมอว่าฉันทำได้นะคะ ฉันทำได้เอ่อสิ่งใดก็ตามที่เอ่อมีคนเคยทำแล้วและคิดได้นะคะ สิ่งนั้นน่ะเราย่อมต้องทำได้แน่นอนนะคะ ถ้าเราพูดสื่อสารกับตัวเองแบบนี้นะคะ ว่าฉันทำได้ ฉันทำได้แน่นอนนะคะเอ่อไม่ว่าจะถูกได้รับมอบหมายงานจากเจ้านายหรือจากเอ่อจากใครก็ตามนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นสิ่งใหม่ๆนะคะ พี่พี่พี่กิฟต์เนี่ยจะพยายามบอกกับตัวเองว่าเออเนี่ยไม่ยากหรอกฉันทำได้แน่นอนนะคะเอ่อแล้วมีคนเคยทำสิ่งนี้แล้วมาเยอะแยะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ได้ยากเกินไปนะคะเราก็ลองเอ่อนอกจากนั้นเนี่ยก็ลอง search หาข้อมูลเนาะค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำความคุ้นเคย ให้ตัวเองทำความคุ้นเคยกับสิ่งเหล่าสิ่งงานงานใหม่เนี่ยค่อยๆหาข้อมูลทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อย ถามคนที่รู้นะคะ search อินเทอร์เน็ตเอ่อหรือว่า หาตัวอย่างของของงานแบบเนี้ยที่มีคนเคยทำมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเคยมีคนทำมาแล้วอ่ะเราอ่ะก็ต้องเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำได้แน่นอนนะคะ ก็จะบอกตัวเองว่ามีมีหลายอย่างนะคะ ที่แบบมีความไม่กล้านะคะที่ เอ่อต้องเริ่มต้นทำใหม่แล้วยิ่งอายุเยอะแล้วเช่นการเรียนภาษาฝรั่งเศสอย่างเงี้ย หรือการ เอ่อเรียนร้องเพลงเอ่อหรือว่า ทำอะไรที่มันอาจจะเริ่มโครงการใหม่ที่มันยากๆพี่จะค่อยๆเริ่มเอ่อบอกตัวเองบอกว่าเฮ้ยฉันฉันทำได้ทำได้นะมันไม่ยากหรอกฉันทำได้แล้วก็ค่อยๆหาหลักฐานเชิงประจักษ์อย่างที่บอกอะนะคะว่าค่อยๆ search หาข้อมูลดูการที่เรามีข้อมูลน่ะทำให้เราอะเกิดความกลัวน้อยลงแล้วมีความมั่นใจนะคะหาเพื่อนหาหาผู้รู้นะคะแล้วก็ค่อยๆเริ่มขอบทีละเล็กทีละน้อยจนสามารถที่จะก้าวเข้าไป อยู่ในโซนสิ่งใหม่ๆได้นะคะบอกตัวเองย้ำๆเสมอว่าฉันทำได้นะคะข้อสองนะคะ เอ่อข้อหนึ่งเนี่ยคือนอกจากบอกตัวเองแล้วก็ยังบอกลูกน้องอีกนะ <laughs> ทุกครั้งที่มอบหมายงานที่ยากหน่อยยากนิดหน่อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้กับลูกน้องก็จะบอกว่าเฮ้ยเราเคยทำได้แล้วบางงานมันเหมือนเดิม หรือว่าเอ่อทำได้นะบอกตัวเองว่าให้ลูกน้องบอกตัวเองว่าทำได้นะคะผมทำได้หนูทำได้นะคะทีนี้ข้อที่สองเนี่ยก็คือว่า เรื่องของ การหาข้อมูลนะคะงานของพี่เนี่ยเอ่อมันต้องหาข้อมูลมา support เยอะนะคะเช่นข้อมูล เป็นทางสถิติข้อมูลเอ่อเกี่ยวกับบริษัทอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องๆหลายคนก็จะคิดว่าโหมันทำไมยุ่งยากจังทำไมต้องไปหาข้อมูลอะไรเยอะแยะมาด้วยคือการหาข้อมูลมา support งานเนี่ยมันทำให้งานมันดูคม มันดูน่าเชื่อถือนะคะแล้วมันเอ่อ แล้วการตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลน่ะมันเป็นการตัดสินใจบนสถิติที่มันอิงกับหลักความจริงนะคะทำให้การตัดสินใจนั้นแม่นยำกว่าการที่ใช้เอ่อใช้การตัดสินใจของเราคนเดียวใช้ใช้ความคิดของเราคนเดียวเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งมีข้อมูลเยอะยิ่งช่วยเหลือในการตัดสินใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อทำข้อมูลมันทำให้เราดูเก่งและดูเราดูฉลาด <laughs> เราตัดสินใจได้แม่นยำนะคะเอ่อแล้วยิ่งมีระบบ Data Analytics นะหรือว่าระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ยมันยิ่งละเอียดขึ้นแล้วก็ยิ่งทำให้การตัดสินใจเนี่ยแบบว่าไม่ เอ่อมีมุมมองได้มากขึ้นกว่าที่มนุษย์จะทำได้นะคะ แต่จุดเริ่มต้นก็คือว่าต้องหาข้อมูลให้เป็นต้องมีความมั่นใจในการหาข้อมูลยิ่งข้อมูลที่มันเยอะๆมากๆหรือว่าไม่รู้จะไปหาที่ไหน พี่จะบอกน้องๆเสมอแล้วก็บอกหรือว่าแม้กระทั่งบอกตัวเองนะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็น fact ที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้มาแล้ว มันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็น fact อย่างเช่นข้อมูลของมนุษย์ เพศชายที่ชอบทานไอศครีมอะไรเงี้ยคือ คือมันเป็นเรื่องของมันไม่ได้เป็นเรื่องที่อภิมหัศจรรย์หรืออะไรเงี้ยมันเป็น fact ที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้เป็นความจริงที่มันมีอยู่ในโลกนี้ ค่อยๆหานะคะพอเราเราบอกว่ามันเป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นมันมีอยู่มัน exist อยู่ในโลกนี้เนี่ยมันมีกำลังใจนะแล้วบวกกับข้อหนึ่งที่เราบอกว่าเราทำได้เราค่อยๆค่อยๆค่อยๆเริ่มต้นหาจากสิ่งที่ง่ายก่อนแล้วก็ไปสิ่งที่ยากก่อนนะคะซึ่งเนี่ยการที่เรามีข้อมูล back up สนับสนุนเนี่ยมันทำให้เราดูเก่งและดูฉลาดมากเลย <laughs> นะคะแล้วบวกกับข้อแรกที่บอกว่าเราทำได้เราทำได้เราทำได้เนี่ย เออมันยิ่งมันยิ่งทำให้เราแบบว่าเออสื่อสารกับตัวเองยิ่งเก่งขึ้นทุกวันทุกวันเอ่อข้ามขอบจากที่เราเคยทำเรื่องเรื่องเรื่องนึงแล้วก็ออกจาก comfort zone แล้วก็ไปทำอีกเรื่องนึงที่มันยากขึ้นแล้วก็ท้าทายมากขึ้นนะคะนี้เอ่อสองข้อแล้วเนาะว่า ทำได้กับเรื่องของเรื่องของ fact มันเป็น fact นะอ่าข้อที่สามนะข้อที่สามก็คือให้ก็จะ อันนี้จะบอกกับตัวเองแล้วก็จะบอกกับลูกน้องเสมอเลยว่าเออตั้งแต่ที่ทำงานมาเนี่ยอย่างพี่ทำงานมาเกือบสามสิบปีแล้วเนี่ยตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่สำเร็จเลยใช่ไหม เออหรือหรือว่าครั้งไหนที่มันต้องเลิกล้มเลิกทำไปนะเราไม่ได้เรียกว่าไม่สำเร็จนะแต่เราได้อะไรบางอย่างกลับคืนมาเราได้ความรู้เพิ่มขึ้นเราได้ประสบการณ์แล้วเราได้ความรู้ที่มันเพิ่มเพิ่มพูนขึ้นมาจากสิ่งเก่าเป็นสิ่งใหม่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็จะพูดกับตัวเองว่าตั้งแต่ทำอะไรมาไม่เคยไม่สำเร็จเลยนะตั้งแต่หาอยากหาข้อมูลอะไรเนี่ยก็ได้ได้อยากรู้อะไรได้รู้ทุกครั้งนะคะก็จะบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่า เนี่ยมันไม่เคยไม่สำเร็จเลยอ่ะเพราะฉะนั้นการครั้งนี้มันก็ต้องสำเร็จถึงแม้ว่ามันจะดูไม่มั่นใจนิดหน่อยแต่ปลอบใจตัวเองพูดกับตัวเองสื่อสารกับตัวเองแล้วก็สื่อสารกับน้องเวลาน้องน้องๆเข้ามาปรึกษางานแล้วว่าพี่เนี่ยจะหาข้อมูลที่ไหนทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างงี้บอกว่าเฮ้ยตั้งแต่ทำงานกับพี่มาหรือว่าต้องน้องอ่ะทำเองมา ยังไม่เคยมีเลยนะที่เราทำไม่ได้แล้วไม่สำเร็จแล้วก็ยังไม่เคยมีเลยนะที่เราหาข้อมูลไม่ได้อ่ะนะ <chuckles> ก็อันนี้เป็นเคล็ดลับสามข้อ ที่ทำให้เราอะเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ทลาย limit นะคะ ทลายข้อจำกัดวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กวันละน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ การสื่อสารกับตัวเองสำคัญ แล้วก็สื่อสารกับผู้อื่นแบบนี้ด้วยก็สำคัญ สื่อสารกับทีมนะคะ อ่า เดี๋ยวพี่หยิบให้นิดนึง พี่ร้อนมาก นี่เย็นแล้วก็ร้อนมาก คือพยายามจะเปลี่ยนบรรยากาศให้ ให้คน ให้ ให้ เอ่อ ทุกท่านได้ ได้เห็นนะ วันนี้มาเดินออกในสวนนะ ดูนิดนึง ดูสวน ดูสวน อี อ่า อันนี้ก็จะแบบให้ดูสวนนิดนึง เนาะ มันจะดูงงๆไหม พี่ว่ามือใหม่ในการที่จะ เอ่อ ใช้กล้องนะ ตอนนี้เลิกงานแล้วก็มาที่สวนสาธารณะนะคะ มีน้ำตกด้วย จะเห็นเสียงน้ำตกนะคะ ก็โอเค หอมปากหอมคอ แค่นี้แล้วเนาะ ก็ พี่ฝากหน่อยนึงนะคะ ว่า เออ ไม่มีอะไรอ่ะ ถ้าเราคิดได้ มนุษย์คิดถึงได้ เราทำสิ่งนั้นได้แน่นอนนะคะ แล้วคุณแม่ของพี่ว่าสอนมาอย่างนี้ตลอดว่ามนุษย์ทำได้ทุกอย่างอ่ะ ซึ่งประกอบกับความรู้ พอเริ่มรู้ขึ้นมาก็คือว่า เออ อะไรที่เรา dream for ได้ เรา เราฝันได้ เราคิดถึงมันได้นะคะ มนุษย์จะสามารถที่จะไปถึงตรงนั้นได้แน่นอน เพียงแค่เราสื่อสารกับตัวเอง ให้เกิดความมั่นใจ ให้ ให้สลายความกลัว สลายแรงต้าน เรากล้าที่จะออกแบบจาก comfort zone นะคะ แล้วก็ลงมือทำนะคะ สำเร็จแน่นอนค่ะ เก่งขึ้นแน่นอน แล้วก็ฉลาดขึ้นแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ เอ่อ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะมาทำคลิปดีๆ ให้ฟัง ให้ชมกันอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ